อายุวันโนสุขังพ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะวันนี้แอดเมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ
ลัง
มาทำบุญไหว้พระนะคะที่วัดโบสถ์สามโคกประทุมธานีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
ปั๊มน้ำไม่
ก็แอดเมย์จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะพาชมรอบๆบริเวณวัดนะคะพอดีแอดเมย์ มา แล้วก็มาแวะทานข้าวที่นี่นะคะไปวัดกลางแล้วก็มาวัดโบสถ์นะคะก็แวะมาหาอะไรทานที่วัดโบสถ์นะคะเพราะว่าวัดโบสถ์จะมีของกินเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้แอดเมย์ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเดินชมบรรยากาศรอบๆวัดนะคะวันนี้แอดเมย์ก็อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลนะคะแอดเมย์ก็มาบ่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะร้านอาหารชายน้ำก็อร่อยนะคะแอดเมย์ก็ทานก๋วยเตี๋ยว
เตรียมพร้อมบูชาเรียบร้อยนะตอนต่อไปก็จะเป็นการกล่าวถวายสังฆทานนั้น
ไก่มะระนะคะแล้วก็หมูสะเต๊ะนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
จะได้เตรียมพร้อมเอาไว้ด้านหลังเชิญจ้าบูชาให้เรียบร้อย
วันนี้ก็เดินเข้ามาในบริเวณวัดก่อนนะคะก็ถือโอกาสทำคลิปเดินเข้ามานะคะที่เอ่อ
หยิบมาได้เลยจ้าเหมือนกันไม่เป็นไรหยิบมาได้เลยเดี๋ยวมากล่าวถวายพร้อมกัน
วิหาร วิหารนะคะวิหาร วิหารนะคะหลวงพ่อทำใจนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ตั้งเด่นเป็นสง่านะคะวิหารหลวงพ่อทำใจนะคะ นี่นะคะ ก็เนื่องจากแอดเมย์มาช่วงบ่ายนะคะผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่คราวที่แล้วเข้าไม่ได้ถึงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะก็ผู้คนเยอะมากนะคะนี่แอดเมย์มาช่วงบ่ายแล้วคนก็เริ่มน้อยแล้วนะคะคนเริ่มน้อยแล้วบรรยากาศ สุดเอ่อบรรยากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็ ฟ้าสวยมากเลยนะคะดูนะคะ โดยเฉพาะที่ยอดอ่า ท้องฟ้าบนยอดเขาเรียกยอดวิหารนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วมานะพร้อมแล้วเชิญจ้ะ
สวยงามมากๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็ เดี๋ยวแอดเมย์ไปเดินเข้าตรงไหนดี เลาะเข้าตรงนี้เลยได้ไหมคะ ก็เลาะที่เข้าที่เนิน <laughs> ที่ท่านเลาะสนามด้านข้างวิหารนะคะวิหารหลวงพ่อทำใจนะคะ เข้ามาบริเวณวัดนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เอ่อ เดี๋ยวหาลูกชายนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณก็แอดเมย์มาไหว้แล้วนะคะ ขอไหว้ด้วยดอกกุหลาบแดงนะคะเราจะขอพรอะไรท่านนะคะขอโชคขอลาภอะไรก็ได้เลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ ตลาดก็เงียบแล้วนะคะก็เป็นช่วงบ่ายเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คนเริ่มเบาบางแล้วนะคะเนื่องจากตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบจะสี่โมงเย็นแล้วนะคะจะสี่โมงเย็นแล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เมย์ก็เพิ่งจะมาไปนั่งทานข้าวกันอยู่ ที่ชายน้ำพักหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เริ่มเพิ่งจะเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆก็จะ ไปถ่ายให้พี่น้องที่ยังไม่ได้เคยชมนะคะยังไม่เคยมา
แดดนั่งตรงเลยคุณแม่นั่งได้ไหมนั่งแต่เก้าอี้
ได้ชมได้ดูบริเวณวัดก็ คนไม่เยอะนะคะก็
นั่งได้ไหมครับ
ถ่ายทำง่ายหน่อยค่ะที่แล้วเอ็ดเมย์มาคนเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
เจ้าหน้าที่ขอเก้าอี้หน่อย ที่ข้างบนได้ไหมขึ้นไปได้
ก็ยากในการที่จะเดินถ่ายทำอะไรนะคะ
เราไปนั่งไว้
ก็เดี๋ยวแอดจะเลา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 ะออกด้านข้างนะคะเพื่อนๆ ไปถึงองค์หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะ
คุณแม่นั่งเก้าอี้นะนั่งเก้าอี้จ้ะ
แอดคงไม่ได้ทำคลิปยาวนะคะเพราะแอดมาบ่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็เอาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ มีคลิปสั้นๆก็มีหล่อเทียนนะคะมหามงคลเพื่อถวายพระพุทธบูชานะคะ ด้านหน้านู้นก็จะเป็นกราบไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นบูชาเทียนดอกบัวลอยน้ำนะคะตรงนี้นะคะด้านนู้นนะคะ นี่ก็เป็นหลวงพ่อโตจำลองนะคะเพราะว่า ก็ให้ไหว้ทางด้านหน้านี่นะคะ ไหว้จากด้านหน้านะคะแล้วก็เข้าไปไหว้หลวงพ่อโตจำลองในศาลาด้านในอีกทีนะคะเพื่อนๆ ก็กัน ไฟนะคะกันฟืนกันไฟนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะก็ช่วงบ่ายแล้วนะคะเงียบแล้วผู้คนก็เริ่มแบบทยอยกันกลับ ก็ เย็นแล้วก็มีกลุ่มคน มากันนะคะ นี่นะคะก็หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ อยู่สง่าเลยนะคะนู่น ด้านนี้นะคะ ก็สวยเด่นเป็นสง่านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าเขาก็กำลังถ่ายรูปหมู่กันอยู่นะคะ ท้องฟ้าวันนี้ฟ้าก็แบบครึ้มมากเลยนะคะก็ไม่ร้อนมากนะคะฟ้าครึ้มๆนะคะ วันนี้มันบรรยากาศดีตั้งแต่ช่วงเช้าตอนที่แอดเมย์ปั่นจักรยานแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะอ๋อตอนนี้แอดก็ หาลูกนะคะไม่รู้ลูกชาย เดินกันไปทางด้านไหนนะคะเดี๋ยวแอดเมย์ ดูก่อนนะคะ คงไม่ได้เข้าไปศาลาด้านใน นะคะก็เขากำลังแบบถ่ายภาพกันนะคะแอดเมย์ก็ ถ่ายรูปองค์หลวงพ่อโตนะคะจำลอง ก็
ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อม
ลมโชยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ก็เดี๋ยวไม่รู้ลูกลูกลูกชายแอดเมย์ไปชายน้ำหรือเปล่านะคะ
เถิด
อยู่ด้านชายน้ำหรือเปล่า
ยกกฐินจ้ะ
โอ้ย หมานะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อน่ารักมากเลย
สาธุ
โอ้ย
เตรียมที่หยอดน้ำไว้
น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่ารักทั้งหมาทั้งเจ้าของเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ
ที่หยอดน้ำเตรียมไว้
เมย์ชอบนะคะ ชอบสัตว์เลี้ยง ชอบสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็เลาะออกด้านข้างนะคะ ของ องค์รูปจำลองนะคะ รูปจำลองของหลวงปู่โตนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็
โยมกรวดน้ำนะ
เดินหาลูกชายนะคะ เพื่อนๆพี่น้องๆค่ะ
ยะถาวริวาหาปุราปริปุเรนติสาคดัง
ไม่รู้ไปทางไหนกันแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ
เอวังเมวัยโตตินังเปตานัมุกปติ
ก็นี่นะคะ
อิจิตังไมตาตุมังเกปะเมวะสมิตตุ
หลวงพ่อโสธรจำลองนะคะหลวงพ่อโสธรจำลอง
สัพเพปุเรตุสังกัปปะ จันโทปนรโสยาตามณีโชติลาโสยาตา
เดี๋ยวมาถ่ายเป็นคลิปสั้น
สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโกวินาศตุ
สวยเด่นเป็นสง่านะคะเพื่อนๆค่ะ
มาเตภวันวาตรายโย
ก็ ไปนะคะ
สุขีติกายโกภวะอภิวาทนาสีริจังนิจังวุฒาปจายโน
อ๋อไอเมย์ก็เดินพาชมรอบๆบริเวณนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างของเอ่อวิหารวิหารนะคะ เป็นด้านแก้วเอ่อด้านข้างของวิหารนะคะ วิหารประดิษฐานหลวงพ่อทำใจนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็หาลูกไม่เจอนะคะ หาลูกชายไม่เจอ ไม่ทราบลูกชายไปไหนนะคะ เราก็จะมาหยุดอยู่ตรงป้ายนะคะ ตรงป้ายนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นศาลาที่ประดิษฐาน หลวงพ่อโตจำลองนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็แพชายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะคะ เป็นป้ายนะคะ วัดโบสถ์สามโคกนะคะ วัดโบสถ์สามโคกนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า เอ็ดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ ตรงหน้าป้ายวัดโบสถ์สามโคกไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เอ็ดเมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ